สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY คลิปนี้นะครับจะนำเลื่อยเก่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเลื่อยลันดานะครับนะเลื่อยเก่ามันไม่คมแล้วนะครับนี่ฟันเลื่อยมันไม่คมแล้วเนี่ยผมจะนำมาลับฟันเลื่อยให้คมนะแล้วก็คัดคลองเลื่อยก็ด้วยนะครับนี่จะได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับ นี่เลื่อยไม้นะครับทำงานประดิษฐ์กันได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเลื่อยไม้ให้ดูนะครับ อันนี้ไม้ชิ้นเล็กๆ อันนี้ไม้ไม่แข็งก็ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเลื่อยให้ดูนะครับ อ่านี่ขนาดชิ้นเล็กนะครับ โอ้โห ไม่แข็งด้วยนะครับ ก็เลยเลื่อยไม่เคยไปแล้วนะครับผมเนี่ยมันติดแล้วนะครับผมเนี่ย นะครับ โอ้ใช้แรงเยอะเลยนะครับอ่ะจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับนี่อ่ะอ่ะประมาณชิ้นใหญ่ขึ้นนะจะเป็นยังไงนะ มันไม่คมนะครับเนี่ยมันไม่คม นะ แล้วมันมันติดแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับผมมันติดแบบนี้แล้วครับ อ่ะ อ่าเดี๋ยวจะนำนะครับนี่ มาลับฟันกันเนี่ยมาดูฟันกันใกล้ๆนะเนี่ยฟันไม่คมกันแล้วนะครับอ่าลับฟันนะแล้วก็คัดคลองเลื่อยด้วยนะคลองเลื่อยก็คือนะร่องนะครับนี่นะครับร่องอ่าเวลาเลื่อยไปก็ต้องมีร่องไม้นะถ้าร่องมันเล็กนะครับมันก็จะมาเบียดนะครับนี่เบียดกับอ่า ไอตัวแผ่นอ่าของเลื่อยนี่เขาเรียกว่าปืนนะนี่เนี่ยพอมันเบียดมันติดมันก็จะดันไม่ไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมา รับนี่ฟันเลื่อยให้คมนี่แล้วก็คัดของเลื่อยนะครับนี่ให้ดูกันด้วย เดี๋ยวจะนำนะครับหินเจียสี่นิ้วนะครับนี่ใส่ใบตัดเหล็กนี่แบบบางๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำไปรับ อ่ะฟันเลื่อยนะครับอ่าการรับฟันเลื่อยนี่มันก็ต้องมีนะฝั่งที่จะรับกันนะครับเลื่อยนะเวลาใช้งานนะครับเวลาใช้งานก็ ดันไปข้างหน้านะครับดันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับก็อ่าฟันก็หามุมมุมจิกนะครับนี่อ่าฟันเขาจะเอียงอ่าไปทางขวาไปทางซ้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องหามุมก่อนนะครับนี่อย่างอ่ามุมไปทางขวาทางนี้นะครับนี่ไปทางขวานี่ก็นี่ก็ต้องไปรับด้านหน้านะครับรับด้านหน้าเดี๋ยวจะมาร์กไว้นะครับนี่นะ อ่ารับทีละข้างก็คือนะจะนี่สลับไปเรื่อยๆแบบนี้จะติ๊กไว้นะครับนี่นะ ครับนี่ นะครับก็คือนะ อ่ะ ฟันไปทางขวาแบบนี้นะครับนี่ก็รับรับทางขวานะครับรับทางขวาอย่างนี้ อ่าเพื่อให้ฟันที่อ่าเอียงออกมานะครับคมนะครับอ่าก็รับทีละข้างนะเดี๋ยวไปนี่ทำอุปกรณ์นะครับหนีบเลื่อยนะจะได้รับกันง่ายๆนะครับ นำเลื่อยนะครับที่มาหนีบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่า จะเป็นเหล็กนะครับหรือว่าไม้ก็ได้นะครับนี่นำมาประกบกันนะแล้วก็ใช้นะครับนี่ ปากกาจับนะสีแคมแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับอ่า อ่าก็ตั้งตั้งขึ้นได้ด้วยนะครับก็นี่นะครับอ่าเดี๋ยวจะ รับนะครับให้ดูนะครับอ่า ก็คือนะครับอ่า อ่าฟันนะครับนี่ เอียงไปทางขวานะครับก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะรับด้านหน้าของทางขวานะครับคือรับให้เฉียงนะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นจะได้คมนะครับจิกเนื้อไม้นะครับนะ นะครับก็ ฟันเว้นฟันนะครับนี่เดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้นะครับก็ต้องอ่าแล้วก็เอียงนะครับเนี่ยก็ อ่า อ่ามุมจิกเฉียงขึ้นไปเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวรับมุมนี้ให้ดูกันก่อนนะครับอ่า รับเป็นจังหวะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเสร็จฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ ใช้หินเจียนะครับนี่ รับฟันเลื่อยนะครับนี่นะ แหลมคมแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อมานะก็จะนำนะครับอันนี้จะเป็น นี่ ที่ถอด ใบนะครับนี่ของหินเจียสี่นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะนี่นะครับอ่าจะเอานะด้านนี้นะนี่เดี๋ยวจะจะผ่าเข้าไปนะครับอ่าผ่าเข้าไปความลึกนะครับก็พอดีกับฟันนะครับเดี๋ยวจะนำมานะครับคัดของเลื่อยนะแล้วมันก็จะไม่เสียของด้วยนะครับนี่เดี๋ยวอ่าผ่าร่องทางนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ยังนะครับอ่านำไปขันใบนะอ่าหินเจียสี่นิ้วได้เหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้จะไม่เสียของนะครับ อ่าได้ผ่านะครับนี่ ผ่าเหล็กนะครับนี่ ให้เป็นร่องแบบนี้นะเดี๋ยวจะนำไป ครับ อ่าคัดคลองเลื่อยนะครับนี่นี่ นะครับ นะครับอ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวนำเลื่อยนะไปหนีบไว้อ่าเหมือนเดิมนะครับ อ่ามาคัดคลองเลื่อยกันเลยนะครับนี่ก็ อ่าดูแนวเดิมนะแนวเดิม เขาก็จะมีเอียงไว้นะครับ ครับหน้าดึงมาอ่าจังหวะเดียวพอนะครับนี่ ข้ามซี่มาเรื่อยๆนะครับ ซี่เว้นซี่มาเรื่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้นะฮะอ่ามันจะได้เป็นจังหวะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วก็ อ่ะมาฝั่งนี้นะฮะกดเป็นจังหวะไปเรื่อยนะครับซี่เว้นซี่ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว คัดคลองเลื่อยให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปตัดไม้ให้ดูกันนะครับ ก็ได้ลับนะครับอ่าแล้วก็ คัดคลองเลื่อยนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาตัดไม้ให้ดูกันนะครับอ่า อ่าจะมีความคมขึ้นนะครับนี่ แล้ว ไม้นะครับนี่นะร่องนะครับนี่ร่องจะใหญ่ขึ้นนะอาจะไม่เบียดกับนี่ใบเลื่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี่ตัดให้เสร็จเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อ่าการนำ เลื่อยเก่านะครับเนี่ยที่ไม่คมที่ไม่มีคลองเลื่อยแล้วนะครับนี่ก็มาลับแล้วก็มาเนี่ยคัดคลองนะครับนี่เพื่อใช้งานหน้ากันได้อีกนะนี่ถึงปัจจุบันนะครับนี่ มีนะครับเลื่อยไฟฟ้านะครับเนี่ยเลื่อยวงเดือนก็ใช้งานได้สะดวกนะก็อ่าถ้าเป็นงานแบบอ่าเล็กน้อยนะครับก็สามารถนี่คว้าเลื่อยนะครับนี่มา เลื่อยนะครับนะมาใช้งานได้กันทันที ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ